1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒโนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตานะครับพามาเยี่ยมนะครับอนุสรณ์สถาน บ้านเกิดนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับ
คุณเป็นรวมเหมือนอยู่เทิง
เออเดี๋ยวเบิ่งจังน้อย อันนี้หม่องเกิดอีหลีแม่นบ่
แม่นแม่นคนนี้นะ ก็น้อยก็บ่เห็น
บ่เห็น
บ่ทันเพิ่น ถ้ามันเกิดก็จะมันยังน้อยวันจากหยัง
เออ
แต่ว่าเฮือนก็บ่ พ่อแม่เพิ่นว่าฟังว่ามีหญ้าพื้นฟ้า แห่งฟ้าจะตอง ศาลาหลังนี้ก็ หลวงพ่อแดงวัดบูรพาน่ะมาเฮ็ด
บ่
หลวงพ่อแดงหลวงพ่อรอง
นี่นะครับเป็นสถานที่บ้านเกิดของ หลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะมีบุญวาสนาได้มา เยี่ยมชมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีบารมีนะครับ สามารถชำระล้างกิเลสนะครับ นำกิเลสออกจากจิตจากใจและก็สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ครูบาอาจารย์ญาติโยมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อนุสรณ์สถานบ้านเกิดหลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับ
150 ปี
ไทยเบฟ
หลวงพ่อซ้อเพิ่นน่ะมาปิด
อืม
อนุสรณ์
เนี่ย
ใช่ครับ
ภาพวิดีโอนะครับ ตอนขึ้นบันไดนี่คงจะไม่เหมาะนะครับ ไปขึ้นก้อนไป นี่นะครับ โชเฟอร์ฝีมือมหาพการนะครับ นะครับ มันจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ จะได้กราบคารวะนะครับ หลวงปู่มั่น ภูริทัตนะครับ
เตรียมกราบ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ
cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato
sāvakasaṅgho,
āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo
karaṇīyo
anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Mahāthere
pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Okāsa khamāma bhante.
Vandāmi
buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ
sabbaṃ me
dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ
khamatha me
bhante. Vandāmi Rāme baddhasīmāyaṃ bodhirukkhaṃ cetiyaṃ sabbaṃ me dosaṃ
khamatha me
bhante. Vandāmi mātāpitugarūpajjhāyācariyaguṇaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhante bhagavā lokanāthaṃ
atītaṃ
me dosaṃ anāgataṃ me dosaṃ paccuppannaṃ
me dosaṃ
khamatha me bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Anumodāmi.
ถวายหลวงปู่จักหน่อยนะ แต่ที่ท่องก็ท่องมาได้เป็น
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนานะครับ